มันมี มีเหตุการณ์นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ อืม มาลูกๆรักกัน <coughs> ใน TikTok นะครับ ถ้าใครเป็นเพื่อนผมนะ จะเคยเห็นผมช่วยแชร์ให้น้อง ชื่อเขาชื่อน้องเฉาก๊วยบ่อยๆนะ เขาเป็นลูกแมว เขาเป็นแมวสีสวาดอยู่ที่บุรีรัมย์ตัวผู้นะครับ แล้วเขาพิการเชิงกรานเขาผิดรูปตั้งแต่เกิดนะ เดินไม่ได้ อ่า ผมเอ็นดูเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ เจ้าของเขาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่บุรีรัมย์ เคย ก็เคยส่งของไปให้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ช่วยแชร์ให้ทีเนี้ย หลังๆมาเจ้าของก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ อืม ก็เลยไม่ค่อยได้โพสต์ทีนี้ เขาทักมาเมื่อกี้ เมื่อตอนเช้าเนี่ย แปดโมงกว่านี่แหละ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เฉาก๊วยน่าจะอายุประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนะครับ คือไม่เกินปีหนึ่งแน่ๆ อ่า ที่ผมจำได้นะ ประมาณนั้นนะครับ อ่า เขาเป็นนิ่วอ่ะ อ่า เขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเขาพาไปสวน ไปสวนท่อคาไว้ แล้วก็ให้น้ำเกลือ อัดน้ำเกลือเข้าไปแล้วก็ฉี่ออกมาแล้ว พอวันนี้ไม่ฉี่ไม่ออกอีกแล้ว คุณหมอก็ให้ไปอัดน้ำเกลือใหม่ ซึ่งเขานะครับ เขาก็ช่องเขาก็มีคนตามประมาณพันหนึ่งเนาะ แล้วก็เขาเป็นคน เขาชื่อคุณ เอ่อ ผมจำชื่อเล่นเขาไม่ได้นะ เหมือนเขาเป็นคนที่เกรงใจอะไรแบบนี้ฮะ คือเขาไม่ค่อยกล้าที่จะโพสต์ระดมอะไรทุนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งทำให้แบบ อย่างเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่าก็เสียค่าคุณหมอไปเกือบสามใบเทาเนาะ เออ ก็คงจะหมดงบประมาณนี้ฮะ วันนี้คุณหมอจะอัดน้ำเกลือให้ฟรี แต่ว่าคุณหมอเขาแนะนำไปขั้นตอนสุดท้ายเลยนะ แนะนำให้ผ่าตัดแปลงเพศเลย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีอื่น ผมเคย ผมไม่มีประสบการณ์แมวเป็นเมนนิ่วไง แต่เคยเห็นว่าเขาจะมีแบบผ่าตัดเอานิ่วออก อ่า ผ่าตัดเอานิ่วออก อ่า ส่วนใหญ่ที่ อ่า แปลงเพศน่าจะเป็นขั้น อ่า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เห็นบางคนน่ะ เขาแปลงเพศแล้วก็ยังยังเป็น ก็ยังฉี่ไม่ออกก็มีอย่างเงี้ย แล้วราคาเขาประเมินมาค่อนข้างสูงไง แล้วเขาอยู่แถวบุรีรัมย์มันไม่มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะ เขาบอกผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ ลำบากเลยนะครับ คุณหมอเขาอาจจะมองว่าปัญหาในระยะยาวเนาะ คือเขาเดินไม่ได้นะ อ่า เขาเดินไม่ได้เหมือนพี่อ้วนนี่แหละ แล้วก็ คงมองระยะยาวว่า ถ้าผ่าตัดเอานิ่วออกหรือใช้วิธีอื่นอ่ะ มันอาจจะแบบต้องรักษาวนเวียนวนเวียนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ถ้าผ่าตัด อ่า แปลงเพศน่าจะเป็นคำตอบที่ระยะยาวประมาณนั้นแหละมั้ง อ่า แต่ผมไม่แน่ใจนะ เขาอาจจะเป็นเหมือนเป็นคลินิกนะครับ ไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาได้อุลตราซาวด์ไหม มีการเอ็กซเรย์หรือแบบตัวละเอียดขนาดไหน อ่า นะครับ ผมมาคิดถึงเขานะ เพราะว่าคุณน้อง เอ่อ เจ้าของเขา อายุเท่าผมเลยนะครับ อายุไล่ๆกัน สี่สิบห้า อ่อนกว่าผมปีนึงมั้ง คือด้วยความที่เขาก็เอ็นดูน้องเนาะ เขาก็ดูแลน้อง ผมเข้าใจนะ คนที่ดู ดูแลแมวหมาแมวพิการน่ะ อ่า มันต้องใช้ ต้องใช้พลัง ต้องใช้เวลา ต้องใช้หลายๆอย่างในการดูแลเขาไง ก็เลยแบบ เนี่ยผมมีแพมเพิร์สที่พี่กล้วยนะครับ ใน ในบ้านแดงเขาให้มาเนี่ย ผมก็ว่าจะส่งมาให้น้องเขาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับ ก็ลืมทุกทีเลย เราก็ยุ่งกับของเราอย่างเงี้ย คิดเห็น เอ่อ เห็นเขาไม่ค่อยลงโพสต์มาเกือบเดือนแล้ว ก็มีคนทักไปเห็นเขาตอบว่าเขาไม่ค่อยสบายเจ้าของอ่ะ ก็เลยไม่ได้ทักไม่ได้อะไร อย่างเมื่อวานนี้ก็ไถขนพี่อ้วนแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อย เออ ก็เลยแบบ พอเห็นเอ้าไม่สบาย เป็น เป็นนิ่วเลยเหรอ แบบอายุยังไม่ถึงขวบเลยนะครับ ผมก็สงสาร ยิ่งสงสารเขาไปอีกอ่ะ นึกถึงพี่อ้วนเป็นนิ่วขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้ตาย แต่พี่อ้วนเป็นตัวเมียนะ โอกาสก็จะน้อยหน่อย หรือไม่เป็นเลยผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ เรื่องนิ่วนี่ไม่ ไม่รู้เลยจริงๆ จะลองแนะนำให้กินไอ้ Little Garden อะไรผมก็ไม่ ไม่ ไม่ชัวร์เหมือนกัน เราก็ไม่เคยใช้เราเห็นเขาพูดกันอย่างเงี้ย แต่เบื้องต้นวันนี้จะพาไปหาหมอที่เดิมก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน ก็พยายามจะทักไปทางคนแม่เกียงให้เขาเออช่วยปรึกษาได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้ไปทำงานเลย เครียดไปกับเขาด้วยนะ คือผมเข้าใจอะ เพราะว่าถ้าใครตามช่องเราจะรู้เนาะ ผมเคยมีขาวผ่องใช่ไหมตอนนั้นน่ะ เจ้าขาวผ่องที่เป็นลูคีเมียทุกวันนี้แหละครับ เจ้านั้นโดนหมากัดสามตัวรุมแล้วเขาแบบเชิงกรานหักเนาะ แล้วผ่าตัดไม่ได้นะ ต้องรอให้แผลหมากัดหายก่อนสิบกว่ารูนี่แหละ ก็ช่วงระยะเวลาประมาณเดือนนึงเนี่ย ผมก็ต้องบีบฉี่เขาเช้ากลางวันเย็นกลางคืนสี่รอบอย่างเงี้ย อ่า เพราะเขาจะทรมานมาก เขาฉี่ไม่ออกทรมานเงี้ย อ่า กว่าจะได้ผ่าตัด แต่ก็หายแล้วเงี้ย แต่ทีนี้น้อง น้องเขาพิการอยู่แล้วเหมือนพี่อ้วนเนี่ย แล้วเป็นนิ่วอีก โอ้โห คล้ายๆพี่เสือน้อยนะครับ ผมแบบ เออ ไม่รู้จะช่วยเขายังไง นอกจากแชร์ให้คนอื่นต่อไปนะครับ แชร์ ผมก็แชร์ไปใน ในช่องนู้นช่องนี้นะครับ ตอนเนี้ย อืม ผมเดาว่าเขาคงไม่รู้จะปรึกษาใคร เพราะว่าผมเคยให้คำปรึกษาเขาตอนที่รู้จักเขาใหม่ ตอนเฉาก๊วยได้ ได้เดือนสองเดือนนะ เขาท้องผูกมั้ง ใช่ ผมรู้ไง เพราะแมวแบบ แบบเนี้ยพี่อ้วนเนี่ย ที่มีปัญหาท้องผูกกับฉี่ไม่ออก ต้องบีบฉี่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ถ้าเขาเป็นถ้าเออผมก็ลืมคือเขาไม่ได้รับตรวจรักษาละเอียดนะเขาไปคลินิกเฉยๆไง คือเขาว่ามีอาการเชิงการผิดรูปตั้งแต่เกิดเลยเดินไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามีผลกระทบกับระบบประสาทควบคุมอึฉี่ด้วยไหมผมไม่เคยถามละเอียดถึงขนาดนั้น และหมอเขาก็อาจจะไม่ได้ตรวจละเอียดขนาดนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าว่าเขาต้องบีบฉี่ไหมอึเองได้ปกติไหมแต่เขาก็ใส่แพมเพิร์สนี่แหละ อ่ามีแต่ก็มีเห็นมีคนเอ็นดูเขาส่งวีลแชร์ไปให้เขาแบบ ตั้งแต่คันเล็กจนคันกลางแล้วตอนนี้เริ่มขยายเริ่มเปลี่ยนแล้ว คนเอ็นดูก็เยอะอยู่แต่เรื่องค่ารักษาพวกเนี้ย เขาก็ไม่ค่อยกล้านะเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ อืมผมเข้าใจนะผมเคยในใน TikTok ผมก็เคยนะผมเคยไปโพสต์อยู่ตอนนั้นเคสของหวีเป๋ หวีเป๋นี่เป็นน้าขาวผ่องนี่แหละลูกของยายขาวผ่อง ก็ปรากฏว่ามี ได้ได้มีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะก็ไม่อยากกลับไป ก็ไม่อยากที่จะไป ขอความช่วยเหลือเท่าไหร่เหมือนกันอ่ะ เขาคงเคยเห็นไง อ่ะพี่อ้วนจ๋า เดี๋ยวก็ไปยาขาวผ่องแล้วคงต้องไปทำงานนะครับแล้วเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าภายในเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวต้องหาทางยังไงประสานงานให้ให้มีคนเข้าไปให้ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยให้คำปรึกษาเนี่ยที่ที่เขารู้จริงกว่าเราแล้วก็มีความ ช่วยได้ได้มากกว่าเรานะครับอืมผมก็เป็นแค่กระบอกเสียงอย่างนี้แหละครับ นี่บ้านเออบ้านป้ามาลัยก็อาหารหมดแหละขาหาบุญช่วยก็หมดเนี่ยผมก็เดี๋ยวก็ต้องโพสต์ซ้ำๆวนๆไปเนาะ อ่า นี่ก็วันนี้ก็ ต้อง ผ่าอ่า แมวพี่ตาก็ต้องไป ผ่าไอ้นั่นอีกอะไรอะ เป็นก้อนที่หน้าท้องอ่าบางผมเพิ่ง เพิ่งลงโพสต์ไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ไหนจะมีโอ้ยเยอะนะตอนนี้ ส่วนบ้านเราเองเนี่ยเมื่อวานน้ำตาลไปเอ็กซเรย์ไปหมอขอเอ็กซเรย์อ่ะก็เอ็กเอ็กไป นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าไอมากก็กินยาไอมากๆก็ฉีดยาพ่นยา ตอนนี้มียากินเหลืออยู่ผมจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็พ่นยาให้เขาเอาพ่นยาฉุกเฉินที่เรามีนี่แหละ ประคับประคองกันไปนะครับปอดเท่าเดิมนะครับไม่แย่ลงไม่มันเขาบอกมันไม่ดีขึ้นละมันจะมีฝ้าอยู่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เห็นเป็นฝ้าๆอยู่คือเนื้อปอดมันเสียไปละ แค่ไม่ให้เป็นมากขึ้นนะน้ำตาลก็สองขวบกว่านะ อืม มาลูกมา เมื่อวานก็อาบน้ำพี่อ้วนไถขนพี่อ้วนไปละอืม ถ้ามันไม่หนาวเดี๋ยวพ่อถอดเสื้อให้จุ๊บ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  ไม่รู้สิผมเป็นคนที่เห็นแล้วแบบมันมันเครียดกับเขาไปด้วยอ่ะคือ ถ้าเราช่วยเขาได้มากๆก็จะดีเราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เนาะอืม เฮ้ย แล้วเขาอยู่ไกลให้เขาอยู่กรุงเทพนะ ผมมีความคิดนะแล้วผมทักไปให้เขาอยู่กรุงเทพผมว่าจะไปเที่ยวหาไปเที่ยวหาอะไรเขาเลยแบบความความรู้จักเป็นการส่วนตัวเลยแหละทีนี้เขาอยู่บุรีรัมย์ครับมันมันไกล ช่วงรบกันผมยังทักเขาไปเลยช่วงที่เขายิงกันน่ะ เขาบอกอ๋อแถวแถวนั้นเป็นแค่สีเหลือง คือมันค่อนข้างห่างจากชายแดนเออก็ก็ยังดีหน่อย ถ้าต้องอพยพนี่ผมคิดไม่ออกเลยนะครับ ไหนจะต้องขาค้าคำมาหากินของเขาแล้วก็ เขาก็มีหมาแมวหลายตัวละมั้งแต่ว่าเฉพาะเฉาก๊วยนี่ก็พิการก็น่าสงสารแล้วอ่ะ อืม แต่ถ้ามีมี ความสามารถมากพอผมก็มองว่าการแปลงเพศก็ดีนะ คือเป็นการแก้ปัญหาตลอดชีวิตเลยแล้วเกิดจะมีอาการทีลงทีหลังอ่ะ เอ่อการ ทำเอ่อการรักษาก็น่าจะง่ายขึ้นเนาะเพราะว่า ท่อปัสสาวะมันจะได้ขยายขึ้นอย่างเงี้ย นิ่วตะกอนนิ่วมันก็จะ เออประมาณนั้นนะผมผมเออมันมีนิ่วเม็ดทรายและนิ่วอะไรผมก็ได้นะคือผมไม่ถนัดเคยอ่านศึกษาไว้เหมือนกัน เพราะว่าบ้านเราก็มีตัวผู้เยอะไง ก็คิดเหมือนกันว่าจะเป็นหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยอ่า ถ้ามีความสามารถก็อยากให้เขากินแบบพวกป้องกันนิ่วล่วงหน้าด้วยซ้ำไป แต่ตอนเนี้ย ก็ไปเจอลิวคีเมียสกัดไว้ อ้าว อ้าว <coughs> แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวพี่ต้องกินข้าวรอนะคะเดี๋ยวพ่อไปป้อนยาขาวผ่องนะคะเออ โอ้ย เมื่อกี้ลองเมื่อกี้ไลฟ์ในช่อง TikTok ของพ่อแสนแสบจอมดื้อกับหนูแสบจอมซนก็โดน โดนแบนไลฟ์ไปเมื่อกี้นะผมก็เล่าเรื่องของน้องเฉาก๊วยนั่นแหละ เดี๋ยวเล่าใหม่ก็ได้ก็คือ ใน TikTok ถ้าใครเคยติดตามช่องเตี๋ยวแซบๆนะครับเตี๋ยวแซบๆก็จะรู้ว่าเขาชื่อน้องเฉาก๊วยเป็นแมวพิการขาหลัง ตอนนี้เขาเป็นนิ่วนะครับอืม ก็เลยให้คำปรึกษาเขาไปก็เลยยังไม่ไปได้ไปทำงานเลยนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะไปแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปให้อันนี้ก่อน ไปจัดการขาวพองก่อน นี่หนูแต้มกินเยอะแล้วมาอ้วกไว้เมื่อคืนนี้ครับหลบดิ ไม่ไปไม่ไป เอามามาลูกมา ครับครับมา มามามา ว่ามากินข้าวมาลูกมาอ่ะเดี๋ยวกินข้าวกินยาก่อนนะ คุณป้อมนะครับลุงป้อมนะ อ่า ช่องเตี๋ยวแซ่บๆนะครับนี่ช่องนี้นี่ช่องนี้ สงสารมากเลยน้องเฉาก๊วยเป็นเป็นนิ่วซะงั้นนะอายุไม่ถึงขวบนะครับและเขาขาหลังพิการเหมือนพี่อ้วนของเราเปรียบเลยนะ ของเขาเป็นเกิดด้วย อย่าลูกอย่า อย่าลูกเอ้ยของพ่องเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพ่อกินกินข้าวกินยาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เอาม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 า โอ้ ครับ เราก็พยายามหาผู้ใหญ่ใจดีของเราที่พอจะช่วยให้คำปรึกษาได้หลายทุกเรื่องนะครับ อ่าให้ให้ติดต่อกับคุณป้อมเขาชื่อคุณป้อมนะ น้องเฉาก๊วยช่องเตี๋ยวแซ่บๆนะครับ แต่ผมทำงานเดี๋ยวผมไปทำงานก็รับโทรศัพท์ไม่ได้อีกนะแต่ก็ไม่เป็นไร ภายในเที่ยงเนี่ยคงรู้เรื่องอยู่เออ เดี๋ยวให้วอกกินยา บำรุงเลือดกัน โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยใจนะเหนื่อยใจคือสงสารเขาไงว่าทำไม แมวที่พิการแล้วต้องมาเจอแบบเป็นนิ่วอีกไปอีกซ้ำซ้อนอีกนะครับเพิ่งอายุเขาเพิ่งเจ็ดแปดเดือนเองนะเฉาก๊วยเนี่ย ผมตามเขามาเนี่ยนะเขาอายุได้เดือนหนึ่งนะครับอืม คุยกันในไลน์ให้คำปรึกษากันตลอดในช่วงแรกๆเนาะหลังๆเห็นเหมือนเขาเขา ก็เงียบไปก็คิดว่าเออคงอยู่ดีมีสุขดีอะไรเงี้ยอ่ะกลายว่าตอนนี้ป่วยซะแล้ว อ่าครับพอกินข้าวครับ อืม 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 อืมเดี๋ยวป้อนหาพองเสร็จจัดการอีกนิดหน่อยก็ไปทำงานแล้วครับสักสิบโมงคงถึงอยู่ เออเครียดจัง มันเครียดคนละอย่างนะแมวเรากับแมวเขา แต่มันก็เครียดอ่ะอืม แมวเราเราเราพยายามทำของเราแบบสุดความสามารถได้เนาะแต่เขาเป็นแมวคนอื่นนะคือแบบ อยากช่วยแต่ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้คือมันอึดอัดนะอึดอัดนิดนึง อารมณ์เหมือนเราเราเหมือนเราไปเจอแมวจรบาดเจ็บไม่สบายแล้วเราไม่รู้จะช่วยเขายังไงเลยนะ ชุบชุบ นี่ เดี๋ยวเอามะขามเข้าบ้านนะเอาอีกสามตัวออกมาสวัสดีครับคุณโค คุณคาเรนนะ ป้อนยาเสร็จก็ห้องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยว เอาถ้วยหาไปแช่น้ำไว้คุณนานาปาแหละ ขอบคุณครับสำหรับการขอจอนะครับนี่ขาวพอง ขาวพองครับกินยา เดี๋ยวกลับไปห้องนู้นเราก็แก๊ปเข้ากรงแสบไว้หลังบ้าน กินเก่งครับพอไหม เขาเป็นลูคีเมียนะครับตอนนี้รักษามาได้สามเดือนแล้วเลือดค่อยๆดีขึ้นก็ หวังว่าจะดีขึ้นและอยู่กันไปนานๆอีกสามตัวนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับมะขาม ตัวเล็ก โกะนี่แต่ยังไม่ป่วยแต่ว่าตรวจเจอว่าเป็น กินได้ครับลูก จุ๊บ เก่งมากครับขาวผ่องนี่ขาวผ่องเป็นยองยายครับ กินติดปากเลยครับงำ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 กินเยอะๆลูก นี่ <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าขาวผ่องหมอถามขาวผ่องกินข้าวได้ไหมซึมไหมไม่มีนะครับไม่มีซึมไม่มีอะไร กินเก่งตลอดเวลา นี่ ขอบคุณนะครับ ไปเดี๋ยวรอเก็บถ้วยเขาไปล้างไปแช่ไว้แล้วเดี๋ยว หมดแล้วลูกหมดแล้วไปกินไปกินเม็ดไป เออเรียบร้อย ทำไมต้องสลับกันเข้าออกกรงนะก็คือเขากัดกันนั่นแหละที่เขาติดลูคีเมียสี่ตัวเพราะเขากัดกันนี่แหละ เดี๋ยวเอามะขามเข้ากรงก่อนอ่าเดี๋ยวมะขามเข้ากรงเอาโก้ออกมาก่อน แล้วค่อยเอาตัวเล็กออกออกมา ขามครับมา ขามมาแล้วครับอืมโอ้ตัวใหญ่กว่าเพื่อน โก้มาก่อนลูกมา ไป สามหนุ่มนี่เขาก็มีทะเลาะกันบ้างแบบแต่แบบเหมือนเด็กประถมทะเลาะกันนะครับ ก็จะขอบคุณสำหรับของขวัญครับก็จะมี อ่าหนูโก้กับเขาพองตบกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็วิ่งหนีกันอะไรเงี้ย อ่าตบกันต้อแต้ต้อแต้อะไรเงี้ยครับ คุณฉลวยสวัสดีครับแต่ว่าสำหรับ อ่า มะขามนี่คือแบบกัดกันจริงจังเลยนะครับ มะขามกับโกะนี่กัดกันมะขามเพิ่งขาหายเจ็บไปแล้วก็ ตัวเล็กก็เพิ่งหูฉีกไปเมื่อสองเดือนก่อนนะ อ่าเดี๋ยวกลับไปห้องนู้นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ดูมะขามดูในกรงมือก่อน เออ อืม บอกครับโทรศัพท์พ่อล้ม มานี่นี่วอกไปเล่นทางนู้นไปเออเดินทางนู้นไปดู ครับห้อง อืม มะขามเนี่ยมะขามเขาจะคึกอย่างนี้แหละ เขาเป็นแมวพลังเยอะนะครับแต่จริงๆเขาชอบอยู่ในกรงนะเวลาเปิดให้ออกเขาไม่ค่อยจะออกมาหรอกต้องล่อออกมา กระโดดโคมคามโคมคามนะ มะขามจะอยู่นอกกรงตอนกลางคืนนะ สักช่วงสักสองทุ่มถึงเช้าเนี่ย วันนี้สายแล้วก็เออเขาเข้าไปพรุ่งนี้ก็ออกมาแทน ไปไป อืม อันนี้ แรงเยอะแรงเยอะเนี่ยเขาไม่ถูกเห็นในความที่ไม่ถูกกันดูดิ จะเล่นกันดูดิกงก็ยังกันยื่นมือไปตบกันนะ ขาวพอง เดี๋ยวตอนเที่ยงพ่อกลับมา เดี๋ยวตอนเที่ยงก็กลับมาบีบฉี่พี่อ้วนเหมือนเดิมนี่วิวแชร์พี่อ้วนไม่ได้ใช้เลย วิวแชร์พี่อ้วน หวานครับ มาดูพี่อ้วนที่พี่อ้วนพี่อ้วนอิ่มยังคะ พี่อ้วนอิ่มแล้วอ่ะพี่อ้วนอิ่มแล้วออกมา พี่อ้วนอิ่มแล้วมาเดี๋ยวพ่อจะไปทำงานละ เออพี่อ้วนอิ่มแล้วหนูแต้มกินต่อ หนูแต้มเห็นไหมเอาบ๊อบเข้ากรงครับเอาก๊อบแก๊บออกมา เดี๋ยวก๊อบแก๊บเข้าเอาบ๊อบออกมาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาพี่อ้วนออกมาก่อนมา วันนี้สายนะครับเพราะว่าเรา พอดีให้คำปรึกษาเขาด้วยแล้วก็รู้สึกอยากช่วยเขาด้วยแหละ พยายามจะติดต่อคนนู้นคนนี้อยู่อืม แต่คงต้องเข้าไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เที่ยงค่อยว่ากัน โอเค ครับอ๋อแสนแสบนี่แสนแสบเขาเล่นกับก๊อฟแก๊ปอยู่นะ ลุงหลานพวกนี้เขารักกันนะครับ เออ อ่ะแซบ ทำหน้าทำตาแสนแสบ แสนแสบต้องมาอยู่ระเบียงครับ เอาแสบแสบไปไว้ระเบียงก่อนท่านแรก อ่าพี่อ้วนเข้ามาลูกเข้าไปอยู่ตรงทางนั้นเออเข้ามาพี่อ้วนชอบไปอาบแดดนะ พี่อ้วนเข้าบ้านค่ะพี่อ้วนอยู่นี่นะคะเออ น้ำตาลน้ำตาลเข้าบ้านค่ะ พี่หนูแสบอยู่ไหนพี่หนูแสบ อ๋อ โอเค อืม ลุงแสบเขาดุนะครับเดี๋ยวเขากัดตัวอื่นนะต้องให้เขาอยู่หลังบ้านตรงระเบียงไป อ่ามีข้าวมีน้ำกระบะทรายพร้อม คุณฉลวยขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ <laughs> พี่อ้วนนี่ ไปเดี๋ยวพ่อไปทำงานละ เดี๋ยว เอาไปเอาอึ๊บอึ๊บไป อึ๊บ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  เสื้อจะหลุดอีกแล้วอ่ะเสื้อมันคอใหญ่ไปหน่อยอ่ะไปไปไป เดี๋ยวตอนเที่ยงก็กลับมาพาเด็กๆเออมาบีบฉี่พี่อ้วนนะครับ ครับ ไปเล่นกล่องนะเดี๋ยวผมเอาครอบแคบออกมาก่อนเขาชอบอยู่ในกล่องพี่อ้วนอ่ะ มาลูกมา <laughs> กล่องมันขาดหมดแล้วลูกเดี๋ยวพ่อหากล่องใหม่ให้ กล่องมันขาดหมดแล้ว แก๊ปเข้าไปแล้วเอาแก๊ปเข้าไปนะครับเขาต้องกินอาหารเปียกเอ่ออาหารเม็ดไฟเบอร์ กินอาหารแบบธรรมดาเดี๋ยวท้องผูก เพิ่งไปหาหมอมาเมื่อเดือนก่อนก็หมอนัดอีกปีหนึ่งนะครับ อ่าก็คอยสังเกตเขาอึหรือเปล่าเขาเป็นแมวเชิงกรานหักก็เชิงกรานแคบ มีโอกาสที่จะท้องผูกง่ายมาก ต้องกินอาหารในนี้เฉพาะกินน้ำเยอะๆหนูแซบน้องพี่อ้วน พี่อ้วนอยู่ไหนพี่อ้วนเนี่ยพี่อ้วนเขาเล่นกล่องนะ กล่องมันขาดหมดแล้วลูกอ่า ชอบนอนเล่นในกล่องเนี่ยอ่า โอเค พ่อไปทำงานเดี๋ยวไปทำงานก่อนครับ สายแล้วผมเข้างานเก้าโมงนะแต่พอดีพอดีได้ปรึกษากันเรื่องแมว เขาชอบเล่นกล่องก็เก็บกล่องไว้ให้เขาเล่นกัน ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของขวัญแล้วก็การติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อน สายเป็นชั่วโมงเลยวันนี้ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของขวัญด้วยนะครับ พี่อ้วน อ่า เด็กหญิงพี่อ้วนสวัสดีค่ะ อึ๊บไปแล้วครับไปทำงานก่อน นี่พี่อ้วน ไป ไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับวันนี้หลายเรื่องเลย <coughs>